ເອົາ
เปิดใจสาวจิตเปิดใจ เออโสดเนาะ
ເອົາ
โสด
โอ้ย จังแม่นบ่มีเวียกว่าหยังเลย
ไปรูปแบบนี้
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສຸຄູ່ສຸຄົນເດີເນາະ. ຝົນຕົກແຮງຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ສຸດຍອດເນາະ. ປາໂທ້ ຢູ່ໃສກໍຕົກທົ່ວຟ້າທົ່ວທີບທົ່ວແດນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ກະມາຫາທາງເອື້ອຍຈິດເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເລື່ອງທີ່ຂາຍເຂົ້າຂາຍຂອງ ຂອງຢູ່ຂອງກິນນີ້ກະມີແຕ່ທາງພໍ່ເພິ່ນກະວ່າຢາກໃຫ້ແບບຫາເລາະຂາຍກ່ອນເນາະ ຖ້າວ່າມີທຶນເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາຊິໄປຕັ້ງຮ້ານປຸບປັບໂລດ ມັນກະຄົນຍັງບໍ່ຄົນຮູ້ເຮົາເນາະ ຢ້ານແບບວ່າເຮົາລົງທຶນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກະເຮົາຍັງບໍ່ມີພື້ນຖານ. ຈັ່ງໃດກະຂໍໃຫ້ແບບວ່າເຮົາມີພື້ນຖານເລາະຂາຍເບິ່ງກ່ອນ ຖ້າວ່າລູກຄ້າຕິດໃຈເຮົາແລ້ວ ເຮົາເຊົ່າຮ້ານເປີດຂາຍຂອງ ມັນກໍໜ້າຈະໄດ້ເນາະ. ແຕ່ອັນນີ້ເຮົາຕ້ອງລົງທຶນຫຼາຍເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ຊື້ໝໍ້ ຊື້ແຫກ ຊື້ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເນາະ. ສະເພາະເຊົ່າຮ້ານກໍຫຼາຍລ້ານເຕີບແລ້ວເນາະ ໄປຊື້ຂອງອີກບາດນີ້ເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍເຂົ້າໄປຫາທາງເອື້ອຍຈິດກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດມື້ນີ້ຟ້າລົມຝົນຕົກ ບໍ່ໄດ້ໄປຫາເກັບເຫຼັກເກັບຫຼາບໍ່ມື້ນີ້ ວັນເສົາເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນຂະໜາດຝົນຕົກແລ້ວກໍ
เจ้าอย่าไปบอกว่าเจนละบิดยิ้ม
ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້
เจ้าอย่าไปบอกว่าเจนละบิดยิ้ม
ຍັງເລີຍນີ້ ເຮືອນກໍງາມ ຄົນກໍງາມ ລົດກໍງາມ
ໃຜຄືສາຍຊື່ແທ້
ໄດ້ລູກສາວງາມອີກບາດນີ້.
ຄົນກໍງາມຕິ
ໂຊກດີແທ້ເນາະ.
ຕຸ້ຍລຸຍຢູ່ບໍ່?
ຈັກອັນໃດຄົນ ຈັກອັນໃດກໍຍັງບໍ່
ສະບາຍດີເດີເນາະ.
ໃຜຊື້ລົດລາວນີ້ເວີຍ.
ໂອ້ ເອົາເນາະ ຖາມລາວພຸ້ນແຫຼະ ລາວຮູ້ຈັກບໍ່?
ໂຄດແຮງເລີຍນະ.
ມີຫຍັງແຮງນັ້ນ?
ຍັງແຮງລົດນີ້.
ເຈົ້າຂີ່ເບິ່ງນະບໍ່? ຮະ?
ເຮົາຂີ່ມັນກໍໂຄດແຮງ.
ບໍ່?
ຄັກແທ້ນີ້. ເອົາມາໃຊ້ນີ້.
ງຽນ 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 ງຽນ.
ບອກ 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 ບອກ.
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສບໍ່ເອື້ອຍມື້ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສ.
ບໍ່ໄດ້ໄປໃສ.
ນ້ອງດິງຂີ່ເປັນແລ້ວບໍ່?
ຂີ່ເປັນແຕ່ຂັບບໍ່ເປັນ.
ເອີ ອ້າວ ບາດນີ້
ຖືກຕ້ອງອັນນີ້ນະ.
ບໍ່ແມ່ນ ຄຶ່ງໄດ້ ແຕ່ຂັບບໍ່ໄດ້.
ໃຫຍ່ໄວເລີຍເນາະ.
ສາວໄດ້ມາພີ້ເນາະ.
ຈັກປີແລ້ວກໍ?
11 ປີແລ້ວ.
11 ປີ. ອັນນີ້ໄດ້ສະ ແນ່
ຫຍອກນະບ່າວ.
ຕອນມາເຫັນໃນປີກາຍນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ทำน้องปูปลาแหละน้องปูปลากะ
แม่น
เห็นตอนเราอยู่กระตูบไปหน่อยแล้ววะเบิ่งก็คลิปเก่าบ่เตียงอะ
อืม
แม่น
ซ้ำนี่แหละน้องปูปลา
ธรรมดาใหญ่ไวเนาะกิน
ปิดเทอมแล้วบ่ล่ะ
ปิดแล้วบ่
ปิดแล้วยังลิงยังตุ้ยหนุ่ย
ปิดมื้อใด
อืม
ปิดมื้อนี้บ่
เซ็งแล้วเมื่อวันพุธวันพฤหัสกับไป
ได้ที่เท่าไหร่
อืม
ปิดที่นี่
แม่มากหน่อยค่ะพี่
อืมอืมอืม
ผล ออกเลย
นางไม่บอกมันบอก
สุกแล้วนะเราตุ้ยนุ้ยสุกแล้ว
อ่ะสุกแล้วน่ะมาพาดู
ยังแต่ตุ้ยหนุ่ย
ของฝากว่าตุ้ยน้อยน่ะ
ตุ้ยหนุ่ยบ่ได้ปิดข่าวตลอด
สุกแล้วแม่เจ้าตัวไอ้ซื้อเพิ่นสิไว้พากินตอนเจ้าบ่อยู่
อืม อืม
บ่แม่นนะลูกหากันใหญ่
เจ้าเสื้อแม่เจ้าเสื้อระบ่าวพี่
ขนาดทั้งว่าจงเฮียนยังเห็นหมายังเห็นคือเก่า
เอ้อน่ะ
ฮะ
โอ้ยเราตัวไอ้ซื้อ
เห็นยังน่ะ
เรามาแต่โรงเรียนแล้วยังเห็นคือเก่าความหมายว่าคือแม่น่ะบ่ได้กิน
บ่ อ
เออแล้วเราก็กินปะเราก็กินปะ
ื ม อ่าอ่า
โดนโตยังไม่ได้ลองเฮียน
อืม
หาผู้เลิกนะ
อ่า
ยังเห็น
น่าน่าไม่ให้เพื่อน
<laughs>
จ้า
ซับมีซับหมูนี้มันนี่
เฮ้ย
มีซับหมูนี้มัน
มันสุกก็ได้นี่น่ะ
สุกแล้ว
ยัง
สุกแล้วหมากหนึ่ง
นี่หมักนี่สุกนี่มัน
อืม
ยังบ่สุกเป็นเหลืองๆ
เนี่ย ยังหากันใหญ่พร้อมกัน
อืม
ไปซับเอาเลยลูก
ว้าว
ถือระบาวได้ลูก
<laughs> เออ
เฮ้ยบ่กินหรอก บ่ได้สิกินบักงู
<laughs> มันสิตายแล้วฝนตกค่ำมันโอ้เพิ่นมาปลูกมันได้เนาะ
เนี่ย
บักงูส้ม
ฝนตกทำไรมัน
อืม
บักงู
ก็สิตาย
บักงูผลเจ็บท้อง
อืม ปลูกบ่มัน อยากปลูกบ่
มีแนวบ่ปลูกแล้ว
เอ้าปลูกเองปลูกคำอยากปลูก เว้าแท้เด้
เอ้าก็เว้าแท้น่ะมีแนวบ่
บ่มีแนวมัน
อ้าว
<laughs>
เจ้ามาแต่ไสเนาะ
หาซื้อเอาแถวนี้นั่นอาจจะมีเนาะ มันบ่ได้หลายนะมันก็สิประมาณ กองหนึงเนาะ
อืมได้แล้ว
อ่า บ่อันว่าอันลำมันนะมันบ่หลายหรอกเผื่อเราตัดกันสั้นๆหนึ่งเนาะ
ประมาณล้านหนึ่ง
มันจะใหญ่
เราบ่ต้องไถนี่เฮ็ดอันเป็นควยตู้นี่เนาะ
มือเดียวก็เฮ็ดเมื่อวาน
อ่า
สามคน
เฮ็ดเป็นควยตู้นี่ก็
สามคนได้ไหมคะ
สี่คนปลูก
สามคน สี่คนปลูก
แม่น
ตอนปลูกน่ะปลูกผู้เดียวก็แล้วนี่น่ะ
แม่น
มันบ่ได้ยาก
เสียบใส่เสียบใส่ดิ
เสียบใส่เสียบใส่
ไม่ยากเนาะไป
เอ
อยู่ดีๆอย่าดื้อ
อ ประตูเราอยากปลูกอยู่บ่
ลายบ่
เอา สามตอนดินน่ะ
สามตอนแล้วจะคอยปลูกกับประตูก็ได้สองคน
เออแต่ว่าต้องเฮ็ดหัวนะ
ให้คอยเฮ็ดด้วยอีกมีไหมบ่
<laughs> บ่มี <laughs> ถ้าอยากเฮ็ดว่าเนาะ
เอาโอ้ยหัว
ก็อยากเฮ็ดอยู่หัวคันมีไม้มันก็บ่
หัว
อ่า
ยากหาจะไปหาใช่
ไม่นี่
คำว่าไม้น่ะไม้จังไผใช่แล้วนี่ตอก
ไม่นี่เพิ่น
แม่น
อืม
ห่วงบ่นี่
โอ้ไม้เพิ่นปลูกได้นั่นน่ะ
โอ้ติดคุกแล้วแหละนะ
ไม้ปลูกได้นี่น่ะ
ไม้เพิ่นปลูกได้
ว่าเนาะ
อ่าไม้ปลูกเพิ่นเอิ้นไม้หยังบ่
ยาบ่ยาวมีขอหาแต่แท้ได้ข่อย
เพิ่นเอิ้นไม้หยัง
ลองเบิ่งเลย
แต่ข่อยบ่จักชื่อมันไม้นะฮะแต่ว่าเพิ่นปลูกไม้อันนี้ฮะ
หึ ปลูกปลูก
นี่ง่าย
เอามาจากไผนี่ไปใช้เบิดเถอะ
ปลูกขาย เพิ่นตัดถิ้มแล้วนี่น่ะเจ้าของเพิ่นตัดนะ
เจ้าของเพิ่นถิ่มตัดถิ่มตัดขายเราบ่ได้ตัดถิ่ม
แม่นบ่
แม่นเราตัดขาย
ไอ้โถบ่
อืม
แม่น
ลำลำหรอก
เป็นลำเพิ่นขาย
ขอน้ำบ่โซก็ได้เนาะ
อืม บ่ยันว่าอยากปลูกมันน่ะนะให้ไปปลูกอยู่ว่าอยู่
อืม
อ่าพอแบบว่าได้เงินอีกกันเด้ เฮ็ดอันนี้นะนี่เฮ็ดแบบเป็นขวดตูนนี่เนาะ
แต่ว่าเฮา
ดิน
บ่มีแนวมัน
อันลำมันบ่
แม่น
ลำมันนี่หาซื้อก็น่าจะได้อยู่เนาะ
ทางเขามาหั้นเด้บ่บุญ
ช่วงนี้ หึ
ไผก็ลงเบิดแหล้วคันบ่เหลือของเขาเขาจังสิขายไผก็จงไว้เฉพาะของไผของมัน
แม่นเนาะแต่ว่าเห็นเขาขายอยู่ทางพู้นเนาะทางอันน่ะ
เปิดคือหลายเท่าไหร่
เห็น
เปิดเจ้าบ่เจ้าสิเปิด
ห้วยบุญบ้าน
เขายังบ่ได้มาเอา
เปิดร้านอาหารบ่
บ่ได้เปิด
ร้านอาหารนี่
ได้
จะมีไหมวะ
เรือนบ่
ต้องรออันแบบเราหามีทุนอันว่าอันเฮ็ดปิ้งขายก่อนไอ้จิตเอ้ยเนาะเราจั่งหาเงิน
เปิดได้ได้นี่นะฮะถ้าเจ้าเป็นเปิดคนแรกคือว่าได้ยินข่าวไปกับข้าวแซ่บบ่เจ้านะ
แม่นเฮ็ดปิ้งได้ แต่ได้กินเลยใช่บ่ยังบ่ฮู้
เอ้าคือว่า
ก็เฮ็ดไปจังซั่นแหละ
เฮ็ดเป็นเบิดอิหยังก็ได้อยู่
บ่
เออเรื่องเป็นน่ะเป็นอยู่
เฮ็ดได้อยู่แล้วนะแต่ว่าเฮ็ดแบบพวกปิ้งพวกหยังไปขายน่าจะได้
อืม
แม่นข้อยยังว่าคิดว่าสิไปเฮ็ดปิ้งขายตลาดเช้าอยู่
หาเลาะขาย อ
เฮ็ดเบิ่ง
แต่คันมีทุนื ออกไปตอนเช้าไปขายเขาทันไปการเด้เขาไปแต่เช้า
ม
เพราะคนออกไปการหลาย
โดย
ไปเฮ็ดเวียกหลาย
ใช้ทุนประมาณเท่าใดเริ่มแรกนี่เราสิเอามาประมาณเท่าใด
ข้อยบ่รู้เพราะว่าของตลาดข้อยก็บ่ได้ลงว่าพื้นว่าบ่รู้มันเท่าใด
อื
อิหยังแต่ละอย่างข้อยบ่รู้
ม โดยโดย อา
ก็คือเงินขึ้นคุมื้อนี้ข้อยแฮ่งบ่กล้าเว้าว่าบ่รู้ว่าเท่าใด ข้อยบ่จักเลย
อืม โดย
ไผซื้อให้รถนี่
ก็
เสาร์อาทิตย์
สาวทิพย์ซื้อมา
เออ
แต่เมืองชน
สาวทิพย์เพิ่นซื้อมาเซอร์ไพรส์ เนาะ
อย่าหยอกนะบ่าวลูกข่อยก็บ่ฮู้ดอกข่อยก็คิดว่าเป็นของชะโมพุ่นแหละเพอผ่านหน้าบ้านข่อย
โถ่ อา โดย
เพราะว่าชะโมแล้วเปิดสมทบเนาะข่อยก็บ่ฮู้
แม่น
บ่ได้คิดว่าสิเป็นของข่อยข่อยก็บ่ได้สนใจ
ขี่ไล่หลังกันมาแล้ว
อืม
คักนะหมวกกันน็อกเลย
โดย
งาม
สีแดงนั่นเลยให้กันเนาะเข้าคนเลย
คักอยู่ เนาะ อา
บ่ได้เข้าคนที่
โอ้มันใหญ่เลยเนาะ รถคันใหญ่
จะลองเบิ่งคักบ่คักกะ
ลองขี่มาได้ให้คนได้
อย่า อา
ให้
<laughs>
นี่ผู้นี้สิให้
แปลกมามื้อนี้บ่มีของกิน อืม
แล้วก็มีได้กินบ่
บ่มีนะแต่เก่าบ่ได้ขาดเดะ
เราสิยอมให้กินบ่
บ่เราตำกินเอง
บ่มีหยังมื้อนี้หันในเฮือนครัว
นี่
เออ
ก็บ่มีหยัง
ตำบัวไข่นี่ตำบัวไข่ใบกระโดดไป
เออ
บ่มีไข่ก็บ่มี
นี่ดิ
หากระปูนี่
อุ้ยหากระปู
มันหา
เออ
อีต้นมัน
กระพื้นนี่
หากระพื้นขึ้นมา
โอ้ยเอา
เออ
ได้
สักกิ่งสองกิ่งมาตำเพราะมีเสื้อมัน
อืม
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้
มาปกตินี่สิมีแนวกินเนาะตำปอกๆแป๊กๆมามื้อนี้บ่
เอาเงินมาก่อน
มื้อนี้ตื้อหน่อยยังกินข้าวกับน้ำปลา
มี อืม
ข้าวนะหุงสองเถื่อเบิดสองเถื่อ
คือกินหลายแท้ บ่
แต่4 โมงมื้อนี้เรากินช่องเถื่อได้
โอ้
ก็
เรากินผู้เดียวแล้ว
ไปขี้เลี้ยงไว้
อื
แล้วก็บ่มีได้กินแล้วก็กินกับน้ำปลาแล้วก็
ม
เอาไป
บ่ได้หยัง
อืม
วัดถูกไหมให้พ่อเลี้ยงไว้
แล้วก็ถามอยู่กินข้าวกับหยังบ่มีแล้วก็บอกแล้วแล้วก็กินกับน้ำปลา
เออๆ
นั่งกิน กินแล้วโอ้ยกินข้าวชั่วโมงนึงโอ้ยอยากกินข้าวเลย
ๆโดย เฮ็ดได้ปิดเทอมแล้วดิ่งๆสิไปซะบัดนี้
บ่ฮู้
หึ
ทบิดข้อยว่า
ฟังเบิ่ง
บ่
ฮะ
ไปถามเวียกอยู่นอกว่าสิไปเฮ็ดเวียกก่อสร้างเขาเป็นกรรมกรเขา
อยู่ อยู่ไสอยู่ไส
อยู่นอกพู้นอยู่
หม้องใดน่ะ
อยู่แถวโคลาว
ตลาดโลกพู้นแหละ
หาล้างถ้วยล้างชามบ่ดีกว่าบ่
ช่วงนี้มัน บ่อยากมีงานใดบ่คือช่วงอันนั้นใดโดนๆสิมีเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
อื
เว้าง่ายๆกันหน่อยนะสิมีคนล้มคนตายว่าพื้นบ่
ม <laughs>
โอ้ยชูมี
ภาวนาให้เพิ่นตายบ่
เออ
มันบ่แม่นนะพื้นน่ะ
บ่แม่นคือความหมายว่าถ้ามีเวียกงานคือฤดูอันนั้นมันก็งานแต่ง
แม่เป็นงานแต่งเฮือนบุญบ่งานศพมันก็อยากมาเรื่อยๆเฮือนบุญก็มาตลอดงานดองก็มาตลอดช่วง
นาง ในเรือนบุญ งานศพ อืม เราสามารถไปรับจ้างได้
แม่น
อืม
คือช่วงนี้ตายเขาก็บ่ตายบุญก็บ่มีอยู่ช่วงเทศกาล
ใช่
<laughs>
แม่
มันบ่มีช่วง
เสียง
อืม
นี้ค่ะ
นี่เสียงขังอยู่นะ
ได้
มันเป็นช่วงสิเข้าพรรษาแล้วค่ะ
อาๆเดี๋ยวใกล้แล้วนี่บ่ได้หึงแล้วนี่ อ่า
อีกไม่โดนหรอกนะ
เพราะว่า
คันช่วงเข้าพรรษาเพิ่นก็สิสั่งอยู่เฮ็ดข้าวต้มอิหยังก็
อ่า อืม
เดี๋ยวมาดำหน้าหน้าก่อยบ่
ห่อข้าวต้มเข้าพรรษานั่นสิคนสิสั่งบ่หลายพู้นห่อข้าวประดับดินพู้น
แล้วก็ไปหารับจ้างหน้าได้เนาะ
ไปคันมีน่ะก็ไป
อืม
ปีที่แล้วไปเนาะไปหารับจ้าง
แม่นไป
ไปบ่ไปเฮ็ดนาข้อย
มีอยู่ดอกแถวนี้กับบ้านนี่มีอยู่
ไป สิมีมาผู้ใดมาเราไปเบิด
อืม
ปีนี้บ่ได้มีไผเฮ็ดแล้วนาข้อยปีนี้
เดี๋ยว
เฮ็ดคือบ้านน่ะนะบ่หน้าบ่ใหญ่ซ้ำ
เพราะว่าผู้เฮ็ดนาเพิ่นไปแล้ว เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแล้วเด้
หว่านเบิดแล้วอันว่าอันนาอันสามไร่นะ
ว่าแล้ว
หยอดเอาบ่
หว่านเบิดแล้วบ่แล้วคือผึกลงแล้ว
ก็คือไปหยอดเอา
หยอดได้ได
หยอดแล้วก็
มาถามให้แท้
ลกออก
เอ้านา แต่หึงแล้ว
นาโคกนะ
บ่นาอยู่นาเมียพุ่นน่ะ
อ๋อ
นาสามไร่หนึ่ง
เช้าไปมันไม่เบิ่งหนังป๊อกไง
บ่ได้ดำบ่ปีนี้
<laughs> ดำแต่ว่าอันโตนั่นน่ะแบบว่าแปลงใหม่หั้นนะก็ได้หว่านเอา เนาะ หว่านเอาตัวนะ
ไปอยู่ คันบ่บุญมาเอาก็ไป
อืม โอเคเดี๋ยวอันว่ากะมันนั่นก่อน เอาโลก้านะทำอิฐนะ อืม
บ่กล้าลำหน้า
<laughs>
อ้า
ลกแล้วอยู่บ่ดำ
ลำหน้าดิ ดึงขี้ขาเจ้าของขึ้นได้อยู่บ่ล่ะ
โอ้ยเห็นว่ากัน
เออ นะตัวนี้
มีปิ้งบ่
บ่มี
มี
มีขี้กระเดือนบ่
ข่อยมีปิ้งบ่มาเอาข่อยก็อย่าเด้อ
เดี๋ยวละ
บ่
ปิงมาแต่ไสให้นะ
เรื่องปิงนี่ เฮา หมู่ใช้อันว่าอันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่อย่าให้เฮาลงน้ำฮะ
จะมีเบอร์ ห่านบุญมีบ่
บุญมีใส่เนาะบาด
มีใช่มีเราบ่
เพราะว่าบ่จันมันโทรมาว่า
แบตเบิด
แบตเบิด
<laughs>
บ่ว่าแล้วคือรถใหม่ๆแบบ
พอเราจึงโทรหาข่อยเพราะว่าโทรศัพท์ข่อยปะไว้ในรถ
เออ
เออบ่จันอยู่ไสบ่จัน
มีบ่บุญมีบุญมีรถลาก
บุญมีรถลาก
เซโนบ่
รถ เออ
อ้าวก็
เหตุด่วนรถแบตเบิด
พิมพ์ชื่อแล้วติพิมพ์ชื่อเพจมีบ่
เดี๋ ยวหาเบิ่งไปเอาโทรศัพท์ข่อยไปเบิ่งไป
โดยโดยโดย
หาสดน้ำร้อนได้แล้วบาดนี้
ขอน้ำเย็น
บ่น้ำเย็นบ่เออ คุณอาจารย์เพิ่นแบตเบิดหาเบอร์ให้เพิ่นจักสิถึกบ่ถึกเนาะ
บ่ถือก็ถือเบอร์ผู้สาวแค่นั้น
เนาะ
ถือเบอร์ผู้อื่น
เฮ้ยเปิดเพลงยังนี่ดิเนาะแต่ควบอยู่ <laughs> เนาะ สาวคักแน่ละว่าอันมันหัวมันซึมนะ
เอาแล้ว
เอาเนาะใครอยู่ดอกมันเศร้าเลย บ่ย่านก็ได้ มีผู้ว่ามาเคาะอยู่แล้วว่าเดี๋ยวนี้
บ่
มั่นใจ
เอ้า สิตัวพี่ชัง
<laughs>
มันเนี่ยตัวมีผู้มาเคาะก็ดีแหละ ผู้สิกายยังบ่มีนำบ่บุญ
บ่มีแล้วเป็นทางตันเนาะ
เขาบ่กายมานะกายกะ
เออ เนาะ
สิหาผู้มาเคาะเฮ็ดอันใดผู้กายยังบ่มี
เออ
แม่นบ่
เอาเออ
แม่นบ่
ไผสิกายมาเบิ่งเอ้าเขาสิตัวหยัง
อืม
แม่นดีบ่
อีหลี
<laughs>
ตัว
มันอยู่มุมหมู่เด้
แม่นบ่นางลิงแม่นดีบ่
แล้วนอนก่อน
ฮะ
แล้วนอนกอด
บ่แม่น
นอนก่อนนอนก่อนแม่
ลาบ่แม่นเรานอนก่อนหมู่กับตุ้ยหนุ่ย
อืม แล้วหลักตื่นบ่
บ่แล้วยังบ่ทันได้นอน
เหมือนมายังลูกยังบ่หลับอยู่
เออ ได้
บ่ได้หัวบ่เฮือนนี่
ตัวนี้
เช่าหัวแหละ
สังหัวแล้วเพิ่น
ล่าสุดนี่ขึ้นเขาให้เขาขึ้นยาอีก
อ่า
เพราะว่าอันนี้เด้เด็กมันถอนเด้ อันน็อตมันนะ
อืม
มันหัวจากอันน่ะอัน ลวดไอ้บ่แม่นบ่ลวดอิหยังหัวน็อตเนาะ
แล้วเนาะ
แต่ว่าเรียบร้อยแล้ว
แล้วเราไม่เสื่อมเนาะไม่จอดนะครับ
ซิลิโคน
ซิลิโคนหยอดเนาะ
หยอดเรียบร้อย
เจ้าก็นำเจ้าอยู่หั่นแหละจะเบิ่งโทรศัพท์
ฮะ
เก็บไว้บัดนี้
ตุ้ยนุ้ย
ทางนั้นนี่โทรศัพท์แต่ขี้ดื้อ
เออ ขี้ดื้อแล้วเจ้าน่ะมานั่งเหียมานั่งเหีย
พี่มานั่งนะแม่พี่
อืม
พอตูดแล้วผ่าเงินมาซื้อขนมได้นี่ไว้ไว้ไว้
เอาไป
เต็มรถผู้ฮะ
เออ
โอ้ยจะมีจังได๋รถ
เจ้าอย่าให้ก็อย่าเด้อบ่
เออแห้งเหี่ยวเดี๋ยวนี้นะ
บ่ยากครับ
เนาะ
ดีกำลังตัวได้เพราะว่าบ่มีวิชังอีกแหละ
เออ
โอ้ยเจ้านี่เนาะ
บ่ได้ไปนำกันดีบ่
โห
ไปเพิ่นมีขนมอยู่ในรถนะ
โอ้โห
มาพี่มานั่งอยู่พี่
ไปนั่งไป ไปเร็ว
ตุ้ยหนุ่ยไว้
มาพี่มานั่งมานั่งมาเองไป
มานั่งมา
เอาไป
ไว้ไว้แม่บ้านนะ
เออ
ตุ้ยหนุ่ย
นั่งอย่างนี้ตุ้ยนุ้ย
นั่งลง
มา
ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย
เร็วเร็วเร็ว
นั่งลง
จะกินบ่ขนมหรือบ่อยาก
อ่า อืม
เมื่อกี้ยังถามว่าอีขนมอยู่บ่บ่บุญแล้วมีขนมอยู่บ่
ฮะ
มีแล้วก็เสื่องไว้เดี๋ยวนี้ฮะบ่ให้กินดอก
เออ
เดี๋ยวนี้
<laughs>
มีแล้วก็เสื่องไว้เดี๋ยวนี้
จะขอดเราบ่มีดิ กระเป๋าเราแห้งเนาะเดี๋ยวนี้วะ <laughs> แห้งอยู่แล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้ตัว
ข่อยก็เต็กเอาเงินให้ลูกกินนี่เบิดแล้ว
อ่า
คอยคันให้ก็เบิดคือกัน
ทางนี้ฝนตกบ่แห้งปานใดเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่น
ทางอันน่ะเข้ามากับทางมาน่ะป๊าดโต
แนมเบิ่งก็มืดอีหลี
น้ำไหลทางอันน่ะบ้านธาตุน่ะ
แม่นน้ำแนมไปกันไปทางท้ายที่ตกแห้ง
อ่า เพราะว่ามันมืดทางนั้นกับทางนั้น
แม่น
เนาะ อยู่ทางบ้านมีบุญบั้งไฟแล้วมื้อนี้
บุญบั้งไฟวัดนาเตย
บุญบั้งไฟ เยียเชโนก็มี
นาเตยกับมี
แม่นบ่
แม่น
เออ
เห็นเขาลงอยู่
ตกข่าว <laughs> รู้จักแต่ซิโน เอ
เชโนก็มีมามื้อนี้บ่เห็นเขาลงเชโน
อ มี ลงอยู่มีวงดนตรีลงอยู่
มันหลายบ่อนลูกบุญฮะ
ตามจริงนะงานบุญบั้งไฟมันก็ช่วงนี้แหละตามหลักมันเนาะเดือน
แม่นเดือน 6เด้
อ่า
6 แต่ว่าที่บ้านอื่นน่ะ
แม่น เอออย่าดื้อดิ
เดือน2เดือน3ก็เฮ็ดได้ <laughs> เฮ็ดก่อนสงกรานต์อีกเนาะ
แม่น
แม่น
อ่า
ปกติมันต้องหลังสงกรานต์จังแม่นบุญบั้งไฟต้องแม่นเดือน 6
แม่น ปกตินี่เฮาว่ามีแต่หลังสงกรานต์เดือน 6
เขียนอีจังบ่ยาวอันค่ะ
หึ
ก็สิหาผู้เอาจ้ะ
โอ้ย
<laughs> ประกาศบ่
ประกาศได้
มาประกาศด้วยเอาติดป้ายมา อืม
เอามาบุญลายมือจ้ะนะ
อืม
จังหวะดูหาผัวแล้วนะ
บ่
ชอบหาแต่แนวเฮ็ดจ้ะนี่
ย่างมาทางนี้แล้วห้ามผ่าน ถ้าเจอแม่ฮ้างแม่ม่ายแถวนี้ต้องแวะก่อนอยู่แล้ว
โสดโสดเถอะโสดไม่หั่นลูกสองพร้อมเปิดใจ
เออ
บ่ได้ข้อยบ่ได้ห้างได้
เออ
เอ้ยใหม่ๆเอาบุญ
หมายได้
ลายมือเจ้างาม
เก็บไว้ไหน
เออ
โสด
เออ สาวจิตโสดสิเหรอ
สาวจิต ลูกสอง โอ้ยมันยาวโหดเนาะ
บ่ได้เอายัง
มันอันห้อยนั่นบ่ได้
มานี่มานี่นี่นี่
จะต้องเขียนทางนี้
นี่ก็ได้
ทางนี้มันห้อยนั่นเด้
อย่าไปเฮ็ดเสือไปเฉาะนะเบา ผมฮกเข้าใจอยู่แท้บ่ยาวกะ
เกิดยังไงเจ้าหาผัวได้บ่จิต
น้องลีจะหายมีบ่
มันบ่มีผู้เอาดอกอยู่โสดมา
โอ้ย
โอ้ย
เออ
4-5 ปี
ลูกแล้วบ่ให้อยากให้มี
เออเขียนรถเขียนรถ พออะไรเห็นบ่บุญ
เอา
เปิดใจสาวจิตเปิดใจเออโสดเนาะโสด
ว่าคำหนึ่งไปอีกคำหนึ่ง
โอ้
อืม
โอ้
สูตร
อืม
ย
เปิด
เปิด
อืม
เปิดยัง
ประตูลับเลยเดี๋ยว
เปิดยัง
ไม่สิจักนะเจ้า
เปิดใจเปิดใจ
เปิดใจนะ
โอ้ย
เปิดใจ
อืม
อย่าไปบ้านมันเปื้อนมือ
อืม
บ่มีแนวเฮ็ดแหละเนาะ
เปิดใจเนาะ
เลย
อืม
ของแท้
ของแท้บ่
ของแท้
อืมเบิดละ อ่า
ถึงแจ้ครับ
เอาจับ จับ
เจ้าเฮ็ดอะไรอยู่บัดนี้
อ่าเฮ็ดได้บัดนี้
ไปลูก
เอา
โอ้ยจังแม่นบ่มีเวียกว่าหยังเลย
ไปลูกบัดนี้
เจ้าก็ได้ โอ้ยเฮ็ดไปเถอะที่
เอาไว้เด้อบัดเด้อเอาไว้ก็
โสดเนาะ เอาเอา
เจ้าขึ้นหน้าปกอะแตกโคกอะ
แล้วเราก็โสดอีดีเราก็
แล้วก็โสดดิ
โสดลูกติด เนาะ แล้วโสดแต่ตอนนี้แหละเราก็ได้เนาะเราก็มีอยู่
ตอนใดก็โสด
เรา
บ่ได้มีบ่บุญเอ้ย
อุบไว้ชื่อได้เราเชื่องไว้แถวหลังคงหลังคาเห็นไหมเดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้อุบบ่ได้เชื่อง
อืม
เจ้ามันให้ได้เลย
เฮ็ดได้บัดนี้
เนาะ ฮะ
เจ้ามันให้ได้เลย
บ่สิไปใช้ซะมื้ออื่นนี่วันอาทิตย์นี่
เอิ้นวันอาทิตย์
มีแนวโครงการไหน
เป็น
จะไปบุญ
บางทีก็มื้ออื่นนี่ก็สิไปเวียกนำเขาคันเขาไปมื้ออื่นนี่คันฝนบ่ตกก็สิไปว่าสิไปเฮ็ดเวียกก่อสร้างเป็นกรรมกรนำเขามื้ออื่น
อืม
เบิ่งคันฝนตกก็เขาบ่ได้เฮ็ดนี่ ไปเป็นลูกมือเขา
เขาให้วันเท่าไหร่วันเท่าไหร่
โอ๊ยวันละ200
200
200เดี๋ยวนี้ก็แสนหนึ่ง
แม่น100,000หั้นแหละ
รายได้แสนหนึ่งเนาะ
เฮ็ดไป บ่มีแนวเฮ็ด
เขากำไรวันละแสนก็ดีเด้อ เนาะกำไรวันละแสน
อย่าดื้อแม่เว้านะ
ตกมาปากคาบขีนนะ
โอ้นางอันนี้
หายบ้านบางงอกมี
เจ้าสิให้นะ บ่ ดื้อคือวาสนาบ่
พอได้ ซื้อ อยู่ซื้อกิน จั่งใดก็ค่าน้ำค่าไฟมา
แม่ แม่
หือ
แม่
โดย
แม่อยากไปบุญมูหมาภัย
อยู่ไสอยู่ไส
อุ๊ยแม่บ่ได้จักได้บุญบั้งไฟอยู่ไสบ่ได้รู้เดะ
อยู่ไสบุญบั้งไฟนะอยู่ไสบุญบั้งไฟนะ
เออแม่
หือ
มันบ่มีมันแล้วแล้ว ปีหน้าพู้นจั่งไป
ปีฮื้อพุ่น อยู่บ้านโพนสิมนี่ต้อง
3 ปีมีเทื่อหนึ่ง
ปีที่สาม
มา ว่ายังได้ตุ๊กตา
ปีที่สี่เนาะจังได้เฮ็ดคืออยู่บ้านโพนสิมนี่บัดนี้นะ
เจ้าเว้าบ่รู้เรื่องบ่ตัวหนุ่ย
บุญมันบุญซิมมาเป็นจะไป
นู่น
หึ รู้หรือบ่รู้แม่เว้านำเจ้านี่
หือ ฮู้บ่ฮู้อยู่บ่ว่าว่ะ ตัวนี้
ให้ไปบุญอ่ะนะ
เฮ้ยไปหาหน่อไม้
บุญอิหยังกัน
มาขายไป
เจ้าหูแล้ว
หาหน่อไม้มาขายได้นี่ช่วงนี้นะหน่อไม้ขายได้นี่
แม่นเบิ่ง
หาหน่อไม้ขาย
เดือนหกเดือนเจ็ดเลย
เนาะ เอามีแต่หาทุนก่อนจังหาแนวมาค้ามาขาย
แม่น
ดิ่งๆก็ปิดเทอมแล้วเด้ตุ้ยหนุ่ยนี่คือบ่ได้ปิดเลยบ่
บ่ได้ปิดเจ้าหน่อย
จ่ายเป็นเดือนเลย
แล้วเข้าโรงเรียนเป็นเดือนเลย
บ่
จ่ายเป็นเดือน
ถ้าว่าออกปุ๊บก็แม่นเบิดได้เลยนี่ จื้อบ่ได้
ออกปุ๊บก็จักแล้วก็จักสิให้เลาออกมาเฮ็ดหยังเลาเฮ็ดหยังก็บ่เป็น ให้เลาไปโรงเรียนดีกว่าแล้วจั่งบ่ได้สอบ
แม่ยังกินขนมแม่ยังกินขนม
อืม แต่อยากกินขนม
เจ้าน่ะก็มาเว้าสิฮู้อยากกินขนมอยากกินขนมเจ้าน่ะก็ซิมเจ้าน่ะก็เว้าอยู่หั้นแหละเบิดมื้อ แต่เราอยู่ วันจันทร์เราก็ไปโรงเรียนปกติ ได้
กินนม
บ่มีบ่มีบ่มีมื้อนี้
บ่มีตลอดเลยบัดนี้
บุญว่าบ่มีแล้วเบิดแล้ว
เบิด เบิดงบ
เบิดงบ
เบิดงบประมาณ
บ่มีเงินแล้ว เข้าใจ
เบิดงบประมาณแล้วขนมบ่มีเงินซื้อบาดนี้
แม่น
อด ให้จ่อยโลด กินชีสกินชีสแม่เจ้า
จ้อยนะ จ้อยแล้วมันสีจ้อยขึ้นมันสีดำ
<laughs> แม่นบ่
หมูเขาบอกนะ
เอ้ย
ถ้าอ้วนขึ้นผิวมันสีขาว
ว่าคือสีขาว
หึ แม่เจ้าขาวบ่
ขาว
เอ้ย <laughs> ยันผิวดำบ่จอยน่ะ ฮะ
หนาเขาก็ยังจ่อยนะ
บ่
เป็นจอยแล้วเดี๋ยว
จ้อยแล้วบ่นี่น่ะ
ตะกี้นะเขาจ่อยแท้จ่อยว่า
ช่ำไหน
ตะกี้นะเขาจ่อยเนาะ
หึ แม่เจ้าจ้อยบ่เดี๋ยวนี้
น่ะ
แล้วเราเป็นจังได
อ้วน
อ้วนบ่ จะม่ำอยู่ติ
เดี๋ยวจุกจะกินน้ำเย็น
แต่กินน้ำก้อน
เอ
บ่กินนะยังบ่ดึง
อ เอาทางน้องสาวบ่ได้มาเล่นนำบ่มื้อ
บ่ได้มา
เพิ่นหยุดบ่วันเสาร์
วันเช้าบ่ได้หยุด แบบว่าบ่มีมื้อหยุดแต่มีแต่อยากพักเองละพัก
อ๋อ
เมื่อยละพัก
โดยแต่เพิ่นบ่ได้มาเนาะ
แม่นบ่ได้มา
อืมๆๆเอาบ่มาก็เงียบเหงาเนาะคำว่ามาก็
มื้อนี้บ่มี
คือมีหมู่มีคู่
แม่น
เออ นี่แหละนี่
เย็นแล้วบ่ได้มาดอก
อืม และหมู่คู่กันเนาะเพิ่นเอาดินเข้าเนาะเฮือนอุตสากันเนาะ
เอาขามือ
ว่าแพงในดินกะ
อืม คือว่ารถ300,000ปลายพุ่นเดะ
330,000พุเพิ่นอยากได้ 350,000ลด20,000พุ่น
300,000 มันนับมื้อแล้วมันบ่คือหน้าแล้งเด้
แม่น
ว่ามันหน้าฝนน่ะอันนี้เด้เพิ่นแก่มามันก็ยาก
แม่น
มันโลมแล้วก็ดินเพิ่นก็อันไป นี่เบิดแหละเพิ่นอยาก
เพิ่นสิขึ้นหมดแล้วนะเบิดเดือนนี้เพิ่นก็ขึ้นบ่มีแล้วดิน
บ่มีแล้วเบิดนี่ก็บ่มีแล้ว
เบิด
ยากบัดนี้นะ เบิดเดือนนี้มันจบเลย
ฝนตกนะ ลงหน่อยนะ
โอ้ย
ว้าว
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเอา
ฮ้อน
บ่ล้างก็ได้ดอกนี่มันบ่เปื้อนเนาะเอาขึ้นกะ
เพื่อน
เปื้อนบ่
ยังลิงหากะล้างเมื่อวานนี่
บ่ บ่อันนี้ก็โยกขึ้นได้อยู่เพราะว่ามันบ่ได้เปื้อนขี้ตม
ทำหลักตีนั้น
บ่ได้เปื้อนปานใด
แต่มัน
โอ้
จม
ปิ๊กปิ๊กเนาะ
น้า
หึเอาบ่เอาบ่ข่อยสิเอาเมื่อนี่
น้า
อย่าดื้อนะเว้าดีๆนะ
ขี้ดื้อเด้อขี้ดื้อเด้อ
ดื้อแล้วบ่มีไผมาหาบ่มีไผแพง
เออเจ้าดื้อเด้อข่อยจะบ่เอาขนมให้นะ
แม่นแล้วว่ะ
เออ แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่ ฮะ
บัดนี้บ่ดื้อเด้อ
ของแท้บ่แม่นบ่ ของแท้
ดื้อหรือบ่ดื้อบัดนี้
หึ เออเจ้าดื้อข่อยสิให้แม่เจ้าเอาผัวปะ
สิหนีปะนะคันดื้อบ่ฟังความเมื่อยนะ
เออ อ๋อแม่เจ้าจะเอาผัวฝรั่งให้บ่นี่แม่เจ้าน่ะ
แม่
เอาบ่
ไปเข้าห้องน้ำไป
เห็นบ่ เอาไปแล้วไปเลยเด้อ
เอ้าบ่บุญก็สิไปบัดนี้เพิ่นสิไปเข้าห้องน้ำอีก
เออไปละ
ไปเด้อ
เออไปไปไป เออไป
อย่าตัวนะบ่บุญละสิเหียใจส่ง
ไปไป ไปเด้อ
สิไปแล้วนะไปเฮ็ดจังได๋บ่
เฮ็ดได้ได
บ่ไปเถอะ
เอออดเอาบ่ อดเอาบ่ เฮ็ดได้บัดนี้ โอ้เฮ็ดได้ล่ะบ่เจ็บท้องก็ยอมบ่น่ะ
ห้องน้ำบ่บุญบ่สิเมื่อบัดนี้เฮ็ดได้บัดนี้
เออเฮ็ดได้บัดนี้ข้อยก็ถือโอกาสนี้อยู่แล้ว ฮะ
เราก็ได้โอกาสพอดีบัดนี้เราสิเมื่อตอนจะเจ็บท้องไปเข้าห้องน้ำบัดนี้
เออ เอาแล้วเอา
เอาบัดนี้
จะอดได้บ่ อดได้บ่
เข้าห้องน้ำไปเจ็บท้องจะในขี้เหี้ยสิส่งเลย
ไป โอเคโอเคซะเนาะ เดี๋ยวไปแล้วก็ไปก่อนไปเดี๋ยวให้เอื้อยดิงเอาไว้ให้ก็ได้ไป
ให้เอ้ยลิงถือให้เจ้าไปนั่นไปไปเข้าห้องน้ำไป
ให้ดิง
เอ้ยลิงสิถือให้เจ้าดอกเอ้ยลิงเราบ่เอาดอก
ให้ดิงกินเบิดเด้อ
ไปนะแม่ไปเข้าห้องน้ำเจ้าใน
เออ ให้เด้อ
เอ้ยลิงสิถือให้เออแม่สิถือให้ไปแม่สิถือไว้ให้ไปแม่สิถือไว้ให้เอ้ยลิงบ่ถือดอกแม่สิถือให้
เออ เออ อ่า
ไปเข้าห้องน้ำเด้อ ล้างให้ดีเด้อล็อกประตูเด้อ
เออไปบัดนี้ โอเคบ๊ายบาย
เข้าห้องน้ำบ่ได้เข้าวันนี้
เออ
แม่สิถือให้ไปแม่จะเอาเมียนให้ดอกไป
เออ มาเลยมาเลยไปเอาไป
ไปเอาไป
เอาไปเอาไปเอ้ยบ่นี่ <laughs> มีอยู่บ่ตุ้ยนุ้ย บ่ได้ตัวอะไรตุ้ยนุ้ยเอ้ย เออ
ป้ามื้อแรงนี่ตกอีกได้ฝนนี่
ตกคือเก่าหันเด้ เอา นี่เด้นี่เอา ฮะ
เห็นอีก
ยังเห็นอีก เอาเอาเอลิงกินซะเอาขนมบัดนี้เจ้านมน่ะ เด้อ
ขอบใจนะบ่าวนะลูก
ไป
ขอบใจ
เออไปขี้บัดนี้
เข้าห้องน้ำไปบัดนี้ไป
<laughs> ปาเสียยึดกลับก่อนบัดนี้เนาะ
โดยโดยโดยอะไร
โดยไปต่อกันโดย
สบายดีโดยโดยโดย
ไป โดยไปเนาะมีแต่ นั่นแหละมีทุนอย่างมาพุ่นน่ะเนาะจัง หาแนวค้าแนวขายเนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดย
ยังบ่มีเฮาอย่างแรกก็ลงจัก ขั้นต่ำจัก3 ล้านเนาะเพื่อเฮาซื้อ
เราต้องเพื่อเราได้ซื้อเต้าซื้อหยังอีกเด้
ประมาณนั้นอยู่แล้ว
เตาห้างปิ้งอีก
เพราะว่าถ้าเฮาเลาะขายนี่สิลงทุนแรกๆเพื่อซื้ออันนั้นนี่ก็ประมาณ3 ล้านน่าจะโอเคเนาะ
ก็ต้องได้ซื้อเตาซื้อหลายหลายอย่างหั้นแหละ
เฮาซื้อผสมผสาน
พอเราลงทะเบียนเราได้ลงหลายเติบหั้นแหละว่าเพิ่นน่ะ
โดย3 ล้านปลายนี่เนาะ
โดย
ลงเลาะขายพอได้ให้เฮามีพื้นฐานก่อนนะ
แม่น
ให้เฮามีแบบว่าเว้าง่ายให้มีอันทุนเฮกระโตเฮาไว้ก่อน
แม่น
ให้เฮามีเงินติดตัวก่อนอันนี้บ่แม่นเฮายังบ่มีหยังเลยสิไป พุ่งใส่แบบว่า
แม่นเว้าง่ายๆกับไปแบบติดรถหัวซะสมมุติว่าเราก็ต้องได้
มัน ยากตัวนี้นะ
ยากขึ้นมาอีกหั้นนี่หลายอย่างเพื่อแบบ
เนาะเราต้องเอา พื้นฐานไว้ก่อน
แม่น
เนาะ
โดย
ไปซะเนาะไปเอ้ยไปเนาะ
โดยโดย
ลำลาก่อนสบายด
เออสบายดีี
ไปไปเด้อตุ้ยนุ้ยเด้อ
ขอบใจหลาย เราเห็นรถจะมาได้ตั้งแต่พุ่นแต่เจ้าเข้าไปบ่บุญมาแล้วจอดหากินขนมนำเจ้า
<laughs> เออ ขอบใจครับแม่
ได้
ไปไปอึบัดนี้
ไปเข้าห้องน้ำไปไว้
เออ <laughs> เออ
โอ๊ตไปเลย
<laughs> เอาเนาะทางนี้ก็ ดินข้าวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ จักรถเด้เนาะ จักรถนี่เอ้ย ฮอดบ่สาว เป็นดินดากเนาะ ไปซะพี่น้องเนาะ ฟ้าลงฝนตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาก่อน ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ FC เด้อ ที่เข้ามาติดตามนะครับชมพี่น้อง พบเจอกันคลิปหน้าคือเก่าคือเดิม สำหรับวันนี้ไปพี่น้องเดินทาง จวด